นี่แกบ้าหรือเปล่ายีฝน ใครจะกินพิซซ่าหน้าเปล่าๆแบบนั้น แกเพี้ยนไปแล้วเหรอยีฝน นี่แกกลัวแพ้ฉันจนสติแตกทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอ
CVM Film
สวัสดีค่ะพี่ไอซ์
เอ้ายายฝน เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
พอดีหนูมาสมัครเป็นเชฟที่นี่อะค่ะ พี่ไอซ์ล่ะคะ
แหม ใจตรงกันจังเลยนะ ฉันก็จะมาสมัครเป็นเชฟที่นี่เหมือนกัน เห็นว่าเขารับแค่ตำแหน่งเดียวด้วยนี่ ไม่นึกเลยนะ ว่าจะต้องมาแข่งกับรุ่นน้องตัวเอง
หนูก็ไม่คิดว่าจะมีคู่แข่งเป็นพี่ไอซ์เหมือนกันนะคะ
ฉันว่าครั้งนี้น่าจะเป็นงานยากสำหรับเธอนะยายฝน เพราะฉันน่ะเตรียมตัวมาอย่างดี เธอก็น่าจะเห็นจากคลาสเรียนแล้วนี่ ฉันน่ะ top ทั้งอาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่งเศส แล้วก็อาหารยุโรป แล้วก็มีประสบการณ์การทำอาหารแทบจะทุกชนิดบนโลกนี้ละ เธอคิดว่าเธอจะสู้ฉันได้เหรอ
หนูก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะพี่ไอซ์หรอกค่ะ หนูแค่อยากจะมาแสดงความสามารถของหนูให้เต็มที่ เพราะว่าหนูรักในการทำอาหารค่ะ
เมื่อก่อนฉันก็คิดแบบเธอนั่นแหละ รักในการทำอาหาร แต่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าคนเราไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้หรอก ฉันมาเป็นเชฟเพื่อหวังเงินเดือนแพงๆ ส่วนคนที่จะกินอาหารของฉัน ฉันไม่สนใจหรอก
แต่สำหรับฝน เงินที่ได้มามันเทียบไม่ได้กับความสุขของคนที่ได้กินอาหารหรอกค่ะ
โอ้ยมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเงินที่ฉันได้จากอาหารหรูๆ มันมากกว่าเงินที่เธอได้จากอาหารข้างทางกระจอกกระจอกอยู่แล้ว กินอะไรอ่ะ
เออ น่าจะเป็นส้มตำของฉันเองค่ะ
โอ้ยถึงว่าล่ะทำไมกลิ่นแรง ถ้าเธออยากกินอะไรเหม็นๆวันหลังเธอก็เอาไปกินข้างนอกคนเดียวโน้น ไม่รู้หรือไง ว่าคนอื่นเขาได้กลิ่นแล้วจะอ้วก
แต่ฉันว่ามันก็อร่อยดีนะคะ ถูกแถมหากินง่ายด้วย
มันก็ไม่ใช่ทุกคนไหมที่จะต้องชอบกินอะไรเหม็นๆเหมือนเธอ อ๋อ คงเป็นเพราะว่าเธอมันเป็นชนชั้นแรงงานหรือเปล่า ถึงได้ชอบอะไรถูกๆกินง่ายๆแบบนี้ นี่ยายฝน ถ้าความสุขที่เธอว่ามันคือการได้เห็น คนกินเขาอร่อยกับอาหารง่ายๆกระจอกกระจอกแถมยังสิ้นคิดแบบพวกส้มตำนี่ ฉันก็คิดถูกแล้วแหละ ที่เห็นเงินดีกว่า
ต่างคนต่างความคิดนะคะพี่ไอซ์ฝนเป็นเชฟ ยังไงซะ ฝนก็ต้องคิดถึงรสชาติอาหาร กับความสุขของคนกินเป็นหลักค่ะ
จ้า ยึดมั่นในหลักคุณธรรมต่อไปเนาะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีจะกินขึ้นมา อย่าให้ฉันเห็นแล้วกันนะ ว่าแกเปลี่ยนมาเห็นแก่เงินเหมือนกัน
คุณคะ ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมฉันต้องให้น้ำแกด้วย น้ำฉันขวดละตั้งเท่าไหร่ ใครใช้ให้แกกินส้มตำล่ะ
เอาน้ำของฉันไปก่อนนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันดีขึ้นแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้คุณฉันคงแย่
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ค่ะ แล้วนี่คุณมาสมัครเป็นเชฟที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่พอมาเจอกับรุ่นพี่ตัวเอง ก็คิดว่าคงไม่ได้งานนี้หรอก วันนี้ฉันก็คงมาแสดงความสามารถของตัวเองแค่นั้นค่ะ
การแข่งขันยังไม่เริ่มเลย คุณอย่าเพิ่งถอดใจสิคะ
โจทย์ของที่นี่คงจะเป็นอาหารนอก ฉันคงสู้พี่เขาไม่ได้หรอกค่ะ
แต่แถวนี้คนส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนไทยนะคะ บางครั้งอาหารเมืองนอกอาจจะไม่ถูกปากลูกค้าแถวนี้ก็ได้ คุณลองประยุกต์ดูไหมคะ
ประยุกต์เหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณลองทำเป็นพิซซ่าหน้าส้มตำดูสิ เพื่อจะถูกปากคนไทย
มันก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำอาหารเมืองนอก ไปสู้กับพี่เขาตรงๆ ก็คงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าทำอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมา เผื่อมันจะยูนิคแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น ฉันจะลองทำตามที่คุณแนะนำดูนะคะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีคุณไอซ์แล้วก็คุณฝนนะครับ วันนี้เราจะทำการเฟ้นหาเชฟคนใหม่ โดยที่คุณทั้งสองคนจะต้องแสดงฝีมือในการทำอาหาร จะมีเจ้าของโรงแรมเป็นผู้ตัดสินในเรื่องของรสชาติและความคิดสร้างสรรค์
ผมทำอาหารในทุกแนวอยู่แล้วครับ รับรองว่าเจ้าของโรงแรมจะต้องประทับใจ แล้วก็เลือกผมแน่นอนครับ
การแข่งขันทั้งหมดจะมี 2 รอบ รอบแรกจะเป็นสเต็ก และรอบที่ 2 จะเป็นพิซซ่าครับ พวกคุณพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ใต้ท้องทะเล ฉันดูสวยงาม หนุ่มปลาฉลาม นี่แมงกะพรุน จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม
นี่ครับสเต็กของไอซ์
ส่วนนี้ของฝนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกคุณทั้งสองคนรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะนำทั้งสองจานไปให้ท่านประธานชิม
เชิญครับ
ค่ะ
ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ว่าใครจะเป็นคนชนะในรอบนี้ นี่แกบ้าหรือเปล่ายีฝน ใครจะกินพิซซ่าหน้าเปล่าๆแบบนั้น
ไม่ใช่หน้าเปล่าๆหรอกค่ะ หนูจะตกแต่งหน้าที่หลัง
แก้ตัวข้างๆขู่ๆไม่รู้จะทำหน้าอะไรละสิ คุณนูครับ ของไอซ์พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ของคุณไอน่ากินมากเลยนะครับ ส่วนของคุณฝนจะตกแต่งเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รอสักครู่นะคะคุณนุก เสร็จแล้วค่ะคุณนุก
แกเพี้ยนไปแล้วเหรอยีฝน ใครเขาจะไปกินพิเรนแบบนั้น นี่แกกลัวแพ้ฉัน จนสติแตกทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นพวกคุณรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ท่านประธานตัดสินใจ
เชิญค่ะคุณนุก
ครับ
ผลการตัดสินออกมาแล้วนะครับ ในรอบการทำพิซซ่า คุณฝนเป็นผู้ชนะครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นไปได้ยังไง พิซซ่าหน้าแปลกๆนั่นเหรอครับ
ครับท่านประธานบอกว่าคุณฝนมีความคิดสร้างสรรค์มาก แล้วพิซซ่ากับส้มตำก็เข้ากันมากด้วย
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้คะแนนพวกเราสองคนก็เท่ากันนะสิครับ เราจะตัดสินผู้ชนะได้ยังไง
เรื่องนั้นฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง
นี่มันเยายคนที่นั่งกินส้มตำเมื่อเช้านี่ คุณนุครับ พามันเข้ามาที่นี่ทำไมครับ เอามันออกไปเลยนะครับ
คุณไอซ์ใจเย็นก่อนนะครับ นี่คือคุณลูกหมู เขาเป็นเจ้าของโรงแรม แล้วก็เป็นคนตัดสินอาหารของพวกคุณครับ
อะไรนะครับ
เจ้าของโรงแรม
ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละ เจ้าของโรงแรม
คือ สวัสดีครับท่านเจ้าของโรงแรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกคุณสองคนทำอาหารกันเก่งมาก ฉันคิดหนักเลย กว่าจะตัดสินได้แต่ละจาน
ตอนนี้ทั้งสองคนได้ไปคนละ1คะแนน ท่านประธานคงต้องเลือกเชฟคนใหม่ของเราเองแล้วล่ะครับ
ฉันเลือกได้แล้วล่ะค่ะ ยินดีที่จะได้ร่วมงานกันนะคะ คุณฝน
จริงเหรอคะฝนถูกเลือกจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เป็นไปไม่ได้ ท่านประธานคงยังไม่รู้สินะครับ ว่าเยฝนมันทำอาหารนอกได้แค่ไม่กี่อย่าง เปลี่ยนใจเลือกผมตอนนี้ยังคุ้มค่ากว่านะครับ
ฉันรู้แล้วค่ะว่าคุณทำอาหารเก่ง แต่โรงแรมของฉันคำนึงถึงความสุขของลูกค้ามาเป็นลำดับแรก ฉันถึงต้องเลือกคนที่รักการทำอาหารจริงๆ ไม่ใช่ทำไปเพราะเงิน คุณนุคะ
ครับ
รบกวนพาคุณฝนไปคุยรายละเอียดที่ห้องรับรองทีนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเชิญคุณฝนด้านนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ แล้วไอ้อะครับ
รบกวนคุณกลับไปปรับ mindset ก่อนนะคะ ค่อยกลับมาสมัครงาน
เชิญครับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ไอ้ทำอาหารในทั่วโลกเลยนะครับท่านประธาน ฉันเก่งกว่ายายฝนตั้งเยอะทำไมไม่เลือกฉันล่ะเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ